คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติ สถานที่และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีอยู่จริง มีฉากการร่วมรักของตัวละคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับ ผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง ไม่อยากแก่ตายหรือไงอันดาโดยคนที่เขียน Somethingsblue ตอนที่ เจ็ด นะครับ ถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปอุดหนุนคนที่เขียนกันเยอะๆนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ เจ็ด เกือบจะดีอยู่แล้วเชียว คืนนั้นหลังจากอาบน้ำอันดาขีดขีดเขียนเขียนอะไรนิดหน่อยจนง่วง และพลอยหลับไปอย่างรวดเร็ว เขาไม่รู้เลยว่าเสียงลมหวีดแรงที่ได้ยินก่อนหน้านี้เป็นสัญญาณของพายุฝนที่ตกหนักในเวลาต่อมา บ้านพักที่เปิดเครื่องปรับอากาศในอุณหภูมิพอเหมาะกลับกลายเป็นเย็นเฉียบ มันทำให้คนตัวเล็กรู้สึกว่าผ้าห่มน่าจะบางเกินไปแล้ว เขาควรปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้สูงขึ้นอีกนิด ไม่อย่างนั้นมีหวังหนาวตายกันพอดี แต่เชื่อเถอะว่าไม่มีอะไรง่ายขนาดนั้น เมื่อรีโมทเครื่องปรับอากาศติดอยู่ตรงผนังใกล้ประตูที่เวลานี้ เงาของกิ่งไม้กำลังสั่นไหวราวกับต้นไม้ด้านนอกมีแขนขา และกำลังตะเกียกตะกายต่อสู้กับพายุที่กระหน่ำซัดเกาะเล็กๆอย่างไม่ปราณี นาย ในฐานทัพ โอ้ยทำไมขี้เซาขนาดนี้นะ ร่างสูงนอนหลับไปนานพอๆกับที่อันดาหลับไปนั่นแหละ ถึงอันดาจะไม่ได้โวยวายเสียงดัง แต่เตียงที่ตั้งห่างกันไม่ถึงเมตรฐานทัพก็น่าจะได้ยินเสียงเขาบ้างสิ หรือว่าปกติแล้วหมอน่าเป็นคนหลับลึก ถ้าถูกลอบทำร้ายกลางดึกมีหวังตายสนิทแบบไม่มีโอกาสร้องขอความช่วยเหลือแน่ๆ รีโมทอยู่แค่นั้นเอง เสียชื่อกำนันโอรานหมด เป็นแค่จินตนาการก็พูดได้สิ เป็นแค่จิ๋วแดงจะรู้ดีกว่าคนอย่างอันดาได้ยังไง จินตนาการของคนทั่วไปมีแค่อันดาที่เป็นนักเขียนมีมากกว่าร้อยเท่า ถ้าก้าวเท้าลงจากเตียงแล้วมีอะไรมาจับขาล่ะ หรือถ้าเดินไปถึงรีโมทแล้วมีเงาใครสักคนโผล่มาตรงหน้าต่างจะทำยังไง โอ้ยแค่คิดก็สั่นไปทั้งตัวแล้วเนี่ย และจะนอนหนาวไปลูกนกแบบนี้เหรอ แค่เดินไปไม่ถึงสิบเก้าก็จะได้นอนสบายๆแล้วนะ ไม่ต้องมาหลอกล่อฉัน อันดาดุเรสที่โผล่มาแค่ตัวเดียว แล้วก็ยังไม่ยอมหายไป ฉันอยู่ข้างเธอนี่ไง ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ตัวเท่าเมี่ยงคงช่วยได้หรอก อย่าดูถูกกันสิ อย่างน้อยเธอก็ไม่ต้องรู้สึกว่าอยู่เดียวดายไง ถ้าฉันไม่โผล่มาคงน่ากลัวกว่านี้จริงไหมล่ะ อ๋อ ที่เรดพูดก็มีเหตุผลอีกแล้ว เจ้าจิ๋วมีทักษะในการโน้มน้าวจิตใจคนเก่งจริงๆ สมแล้วที่มีเขากับหางแดงๆนั่นติดตัว อย่านินทากันสิ ได้ยินนะ ก็อย่ามาอ่านความคิดคนอื่นสิ ตัวขี้โกงนี่ อันดามุ่ยหน้าก็จะรวบผ้าห่มที่ห่อตัวจนมิด ค่อยๆขยับตั้งหลักพลางชะเง้อคอมองฐานทัพที่ยังคงนอนตะแคงไปอีกทาง ทำใจเสร็จได้ยัง เฮ้ยล้อเลียนกันเข้าไปเถอะ ถ้าเจอผีแล้วทิ้งก็จะตัดออกจากการเป็นจิตใต้สำนึกให้ดู ไล่ไม่ไปก็จะหาหมอผีมาจัดการให้รู้แล้วรู้รอดเลย แต่ฉันไม่ใช่ผีนะ เรดาร์หมอผีน่าจะจับสัญญาณฉันไม่ได้หรอก เลิกพูดสักที ฉันจะเดินไปปรับแอร์ ส่วนเธอก็บินตามมาก็แล้วกัน แล้วก็เงียบๆด้วย ถ้าฉันเงียบห้องก็จะเงียบมากนะ จริงด้วย อย่างน้อยเสียงของเรสก็ช่วยไม่ให้เหมือนอยู่คนเดียว ไม่บ้าก็เหมือนบ้าไปแล้วครึ่งตัวละ พูดคนเดียวเป็นวรรคเป็นเวรขนาดนี้เนี่ย กลับบ้านคราวนี้สงสัยต้องพบจิตแพทย์เพื่อวินิจฉัยอาการประสาทหลอนซะหน่อยแล้ว อันดาค่อยๆย่องไปจนถึงรีโมทที่ติดอยู่ตรงข้างประตู ขณะที่ท้องฟ้าด้านนอกมีแสงกระพริบของฟ้าแลบจนสว่างไประยะ เขากดปุ่มเพิ่มอุณหภูมิของห้องอย่างเร็ว ก็จะหันกลับไปยังที่นอนโดยไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่าสักวินาที งาพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย ร่างเล็กทรุดตัวปิดหูหลับตาปี อยู่ๆฟ้าก็ร้องลั่นจนเข่าอ่อน เขาไม่ได้กลัวเสียงฟ้าร้องแต่บรรยากาศมันชวนให้ผวาจนตื่นตูมไปหมด ฐานทัพ ตื่นมาอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อย หนุ่มน้อยในก้อนผ้าห่มรีบคลานไวๆไปจนถึงข้างเตียงของเพื่อนร่วมห้อง เขาถือวิสาสะเขย่าตัวคนที่หลับสนิทเบาๆ นายตื่นสิ ฉันนอนไม่หลับแล้ว ไม่มีเสียงตอบรับจนอันดาเขย่าแรงขึ้น โอ้ยทำไมไม่ตื่นแล้ว แฮก อันดากระโดดขึ้นไปนั่งบนเตียงฐานทัพด้วยความตกใจ คนอะไรเนี่ยฟ้าร้องดังขนาดนี้ยังเอาแต่นอนอยู่ได้ อันดาลูบอกพลางชะเง้อมองหน้าคนที่ยังนอนตะแคงนิ่ง แต่เอ๊ะเหมือนร่างที่นอนอยู่จะสั่นแปลกๆ หนาวเหมือนกันเหรอ จะปรับแอร์ให้แล้วนะ จิ ไม่ได้หลับนี่ ฐานทัพ พี่อยู่นี่ พี่อะไรเล่านายเป็นอะไรเนี่ย จิปวดมากไหม ไม่ใช่แล้ว ฐานทัพไม่ได้กำลังคุยกับเขา อันดาตัดสินใจเขย่าไหล่อีกฝ่ายแรงๆ แต่เพราะสัมผัสกับเสื้อยืดเนื้อดีที่ไม่ใช่ผ้าห่มเลยรับรู้ได้ถึงอุณหภูมิของร่างกายอีกฝ่าย ตัวร้อนจีเลย ทำไมถึงเป็นไข้ได้ล่ะเนี่ย คิดสิคิด ถ้าเป็นไข้สูงต้องทำอะไรบ้าง ยาที่หมอท่านให้มาอยู่ไหน ไม่รู้แล้วเว้ย เป็นไข้แบบนี้คงไม่ตื่นหรอก เปิดไฟเลยแล้วกัน ทันทีที่ประมวลผลเสร็จอันดาก็วิ่งไปเปิดไฟ ลืมหมดแล้วเรื่องผีสางและความน่ากลัวของเสียงฟ้าร้องที่ยังดังอยู่เป็นระยะ เขาถือวิสาสะค้นกระเป๋าฐานทัพหาซองยาสีขาวที่หมอทันจัดให้อย่างรีบร้อน ผ่านไปตั้งสองสามคืนทำไมอยู่ๆไข้ขึ้นได้ก็ไม่รู้ กว่าจะป้อนยาให้คนที่ไม่ค่อยมีสติได้ก็เกือบแย่เหมือนกัน แต่แค่ยาอย่างเดียวคงไม่พอ อันดารีบปิดเครื่องปรับอากาศก่อนจะจัดแจงหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้คนที่จับไข้จนไม่รู้เรื่อง เสียงครางต่ำราวกับไม่สบายตัวของฐานทัพทำให้โล่งใจว่า อีกฝ่ายยังพอรับรู้ถึงการกระทำของเขา ทำไมกระหม่อมมางแบบนี้นะ ฝนตกนิดเดียวแต่เป็นไข้หนักเลย เมื่อตอนเช้าล้างแผลให้ก็ยังดีๆอยู่นี่นา หายไวๆนะ ได้ไปแบบนี้แล้วฉันใจไม่ดีเลย จิ จิรพัฒน์ ชื่อแฟนคนนั้นเหรอ อยู่กับพี่นะจิ คงรักกันมากเลย น่าสงสารจัง จิครับ จิ เอ้ย มือที่กำลังเช็ดตัวให้ถูกดึงไปกอดแน่น ละเมอนอนเรียกชื่อคนตายว่าน่าขนลุกแล้วนะ นี่ยังคิดว่าเขาเป็นคนรักที่จากไปอีกเหรอ จิ อันดาไม่ใช่จิรพัฒน์ปล่อยได้ละ ถ้าแฟนนายหึงมาแล้วหักคอฉัน ฉันจะตามมาหลอกนายให้หัวโกรนเลยนะ คำขู่ที่คนฟังไม่ได้ยินคงไม่ส่งผลให้ใครกลัว หลังจากดึงมือตัวเองอยู่ครู่ใหญ่ สุดท้ายอันดาก็ต้องยอมแพ้แรงคนป่วยจนได้ เฮ้ย สรุปว่าป่วยจริงหรือแกล้งกันแน่เนี่ย แรงเยอะเป็นบ้าเลย อันดาถอนหายใจเฮือกใหญ่ ตื่นมาเมื่อไหร่เขาจะคิดฆ่าศึกรอให้ฉ่ำเลยคอยดู คืนที่วุ่นวายของอันดาสั้นลง เมื่อเขาพลอยหลับไปอีกครั้ง ข้างๆฐานทัพ แต่กับคนที่อาการไม่ดีนัก กลับเป็นคืนที่ยาวนานกว่าทุกคืน เขาไม่เคยฝันถึงจิรพัฒน์ แม้จะยังคิดถึงแต่ไม่เคยฝันเลยสักครั้ง อาจเป็นเพราะอิ่มเกินไปเลยฝันเลอะเทอะหรือไม่ก็ลืมกินยาก่อนนอนบวกกับอากาศที่เย็นลงอย่างรวดเร็วทำให้ร่างกายและจิตใจไม่ปกติ ภาพร่างเล็กบนเตียงผู้ป่วยกำลังทรมานกับอาการที่หนักหนาเกินกว่าจะรับไหวชัดเจนในมโนสำนึก ความรู้สึกที่ทำได้เพียงแค่นั่งมองแต่ช่วยอะไรไม่ได้เลย มันแย่แค่ไหนฐานทัพยังคงจำได้ดี สุดท้ายคนที่เขารักก็จากไปอย่างไม่มีวันหวนคืน ทิ้งไว้เพียงความทรงจำดีๆ ที่เคยมีให้กันเพียงเท่านั้น หากไม่ได้พบอีกครั้งคงไม่เจ็บ คำพูดประโยคนั้นคือความจริง ความคิดถึงไม่เคยทำร้ายเขาเลยจนกระทั่งเมื่อคืนนี้ อ้ายเมื่อยจัง เสียงบ่นที่คุ้นเคยดังขึ้นในระยะประชิด ใกล้จนเหมือนอยู่บนเตียงเดียวกัน ยังไม่ตื่นอีกเหรอ ไข้ลดหรือยังเนี่ย นั่นเป็นตอนที่ฐานทัพรับรู้ถึงหลังมือของใครคนที่สัมผัสลงบนหน้าผาก ทำอะไร เขาถามด้วยเสียงแหบพร่า ตื่นแล้ว ไข้ลดแล้วด้วย ถ้าเขาเข้าใจคำพูดของอันดาไม่ผิดเมื่อคืนเขาคงเป็นไข้จนสติไม่อยู่กับตัวสินะ แต่ทำไม เธอมาทำอะไรบนเตียงฉัน โห ลืมตาดูซะก่อนว่าฉันอยากอยู่บนเตียงนายหรือเปล่า ก็ใครล่ะ ที่กอดฉันไว้ไม่ยอมปล่อยทั้งคืนน่ะ อันดาขยับแขนตัวเองแรงๆ ฐานทัพถึงได้รู้ตัวว่าเขากำลังจับมือใครไว้แน่น ไม่ใช่มือของจีแต่เป็นมืออันดา ปล่อยได้สักที รู้ไหมว่าเมื่อคืนฉันลำบากแทบแย่ ตอนป้อนยาให้นายก็ไม่รู้เรื่องเลย แถมตอนเช็ดตัวยังโดนดึงมือออกไปกอดอีก เปลืองเนื้อเปลืองตัวชะมัด ยังไม่ต้องลุกนะ เดี๋ยวจะไปยกมื้อเช้ามาให้กิน กินเสร็จก็ต้องล้างแผลและกินยาไข้จะได้ไม่กลับ เมื่อคืนฝนตกกระหน่ำเลย ฟ้าร้องทั้งคืนจนฉันผวาไปหมด ตอนเที่ยงกลางวันสวยๆไม่คิดเลยว่าคืนฝนตกจะน่ากลัวพิลึก อันดาพูดจื้อแจ้งไม่หยุดเพราะเอาจริงๆเขาเองก็เขินเหมือนกันที่ฐานทัพยึดเอามือของเขาไปกอดไว้ทั้งคืน คืนไม่พูดไปเรื่อยๆคงหน้าแดงจนเก็บอาการไม่อยู่แน่ ไม่เอาแล้วนะ เวลาเรียกแล้วนายไม่ตอบฉันใจหายหมดเลยจริงๆ ขอโทษ กะจะหาที่พึ่งแท้ๆเลย เอ๊ะ นายว่าไงนะ ดวงตากลมโตถลึงกว้างเมื่อกี้อันดาหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย ขอโทษ แล้วก็ขอบคุณมากๆ เฮ้ อย่าเป็นแบบนี้สิในฐานทัพ น้ำเสียงทุ้มนุ่มที่เอ่ยขอบคุณกันอย่างจริงใจแบบนั้นน่ะ ได้ยินแล้วไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อเลย มันจะกระจี้ยังไงชอบกล อันดา เอ่ออ๋อ ไม่ต้องขอบคุณหรอก ถ้าฉันไม่สบายนายก็คงทำแบบเดียวกันนั่นแหละ หมายถึง ดึงมือฉันไปก่อน บ้านะสิ ฉันหมายถึงดูแลคนป่วยต่างหาก ตื่นมาแล้วก็ปากดีเลยนะนายเนี่ย ฐานทัพหัวเราะออกมาเบาๆ ถึงอันดาจะทำเป็นเก่งแค่ไหนแต่ใบหูที่แดงจัดมันซ่อนไม่ได้หรอก เด็กนี่มีมุมน่ารักน่ารักเยอะเหมือนกันนะ แล้วเมื่อคืนเธอเช็ดตัวฉันยังไง ล้วงเข้าไปในเสื้องั้นเหรอ ฐานทัพขมวดคิ้วเล็กน้อยทำเหมือนสงสัยซะเต็มประดา ใครจะไปทำแบบนั้นกันเล่า เช็ดแขนเช็ดขา ที่จริงก็อยากจะเช็ดตัวอยู่หรอกแต่นายหนักมาก กลับไปเมื่อไหร่ลดน้ำหนักซะด้วยนะ พูดจบอันดาก็รีบลุกจากที่นอนที่ไม่ใช่ของตัวเองหนีเข้าห้องน้ำไปเลย เพราะแบบนั้นคนที่ฟื้นจากอาการป่วยถึงได้ยิ้มออกมาอย่างไม่ปิดบัง คงต้องขอบคุณอันดาอีกเรื่องแล้วล่ะ เพราะถ้าไม่มีเด็กคนนี้เขาคงจมกับความรู้สึกในฝันพักใหญ่แน่ๆ หลังจากคืนนั้นฐานทัพก็ไม่มีอาการป่วยอีก อันดาคอยเตือนให้เขากินยาทุกมื้อแถมยังเลื่อนเตียงมาติดกัน ทั้งยังบอกด้วยว่าที่ทำเพราะกลัวเขาเป็นอะไรไปกลางดึกอีก เป็นความห่วงใยที่รับรู้ได้โดยไม่ต้องพูดมันออกมาตรงๆ ทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดี แต่ถ้าว่างเมื่อไหร่พวกเขาก็ยังต่อปากต่อคำกันเหมือนเดิมนั่นแหละตอนนี้อันดาเริ่มวางโครงเรื่องนิยายอย่างจริงจังแล้ว เขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากฐานทัพโดยตรงอีก เพราะไม่อยากบังคับจิตใจใคร ระยะหลังฐานทัพถึงได้เห็นเจ้าตัวนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์อยู่วันละหลายชั่วโมง บางทีก็อ่านนิยายหรืออะไรก็ตามที่พอจะเป็นวัตถุดิบในการเขียนได้ เรื่องนิยายเป็นไงบ้าง นายอยากรู้เหรอ ดวงตาเป็นประกายของอันนาแวววับขึ้น เขาอยากเล่าให้ใครสักคนฟังแทบขาดใจ โดยเฉพาะในฐานทัพ เพราะถ้ามีตรงไหนไม่สมเหตุสมผลจะได้หลอกถามเนียนๆไปเลย ฉันแค่ถามว่าเป็นไงไม่ได้อยากรู้ อยากรู้หน่อยไม่ได้เหรอ อยากเล่าอ่ะ คนตัวเล็กกระพริบตาถี่อ้อนเหมือนเด็กที่เก็บความลับไม่เป็น เอาสิ อยากเล่าก็เล่ามา งานฉันเสร็จหมดแล้ว โอเค คือฉันวางให้พระเอกเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียสุดเท่ มาเฟียแบบที่ทำเรื่องผิดกฎหมายงั้นเหรอ อ่าก็แบบเทาๆหน่อย คนแบบนั้นจะเป็นพระเอกได้ยังไง ฟังให้จบก่อนสิ ฐานทัพพยักหน้ารับรู้ เขาจะทนฟังอีกหน่อยก็ได้ แล้วนายเอกก็ยากจน มีพวกอันธพาลมาตามทวงหนี้ที่พ่อของเขาไปกู้มาจากในบ่อน ยากจนแล้วยังเข้าบ่อนอีก toxic สุดๆเลย เอ้า นิยายมันก็ต้องมีปมหน่อยไหมล่ะ นายเอกน่าสงสารคนอาจจะได้เป็นมัมหมีไง มัมหมี ศัพท์อะไรของเขาอีกแล้วนั่น ผู้ที่เป็นแม่แม่ของนายเอกไง แล้วพระเอกก็มาช่วยไว้ และพานายเอกไปอยู่ด้วย อยู่ๆก็พาไปด้วยเนี่ยนะ แล้วพ่อนายเอกทำยังไง ทิ้งพ่อเลยเหรอ ถ้าพ่อไม่ดีจะอยู่ด้วยทำไมอ่ะ แต่ตามคนที่เพิ่งเจอกันเฉยๆไปเลยได้เหรอ เอ๊ะ นายนี่ต้องขัดฉันทุกเรื่องเลยมะ ฐานทัพไม่ได้ตั้งใจขัดจังหวะนักเขียนหรอก แต่เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าสถานการณ์แบบนั้นนายเอกจะตามพระเอกไปได้ยังไง คิดว่าพล็อตฉันไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมล่ะ ไม่หรอก ขนาดฉันยังตามเธอไปในห้านาทีเลย จริงด้วย แต่นั่นนะมีเหตุผล เธอน่าจะเล่ารายละเอียดให้มากกว่านี้นะ อย่าเล่าย่อนักสิ อ๋อ โอเคโอเค ถ้างั้นเอาใหม่นะ ฉันจะเล่าแบบละเอียดเลย ความจริงฐานทัพตั้งใจจะช่วยอันดาอย่างที่อีกฝ่ายเคยขอเอาไว้ แต่จะให้พูดออกไปตรงๆมันก็กระดากยังไงบอกไม่ถูก เขาเลยเลือกที่จะปล่อยให้อันดาพูดในสิ่งที่อยากพูดแทน เรื่องราวในนิยายถูกร้อยเรียงขึ้นทีละนิด สมเหตุสมผลบ้างไม่สมเหตุสมผลบ้างแต่ก็ฟังแล้วสนุกดี บางครั้งอันดาก็เล่าให้ฟังตอนกินข้าว ก่อนนอน หรือไม่ก็ตอนที่เดินเล่นบนชายหาดที่อยู่ไม่ห่างจากบ้านพักอย่างตอนนี้ ฉันปล่อยให้พระเอกเป็นมาเฟียคุณธรรมแล้วล่ะ คนที่เป็นทายาทของตระกูลคงเลือกอะไรไม่ได้นอกจากรับช่วงต่อกิจการของคนเป็นพ่อ แต่พอเขาขึ้นนั่งตำแหน่งก็เลือกที่จะปรับเปลี่ยนให้กิจการมีความขาวสะอาดขึ้น แบบนี้โอเคมะ ก็ดี ส่วนนายเอกให้อยู่กับแม่เลี้ยงแทน พอพ่อตายแม่เลี้ยงก็ติดการพนัน เพราะความจริงตั้งใจจะกอบพ่อของนายเอกแต่แรก ร้ายจัง ใช่ และพอพระเอกไปช่วยนายเอกที่กำลังโดนทำร้าย นายเอกก็ความจำเสื่อมทำให้ส่งกลับบ้านไม่ได้เลยต้องให้พักด้วยไปก่อน สมเหตุสมผลขึ้นไหม พอเข้าใจได้นะ ถ้าความจำเสื่อมมันต้องมีสาเหตุด้วย โดนตี โดนหลายทีมากๆเลย แล้วก็หนักสุดคือที่หัว แบบเปรี้ยงเดียวสลบ เธอต้องหาเหตุผลทางการแพทย์มากำกับหน่อยว่ามันเป็นไปได้ไหม คิดอยู่เหมือนกันน่ะนายว่าหมอทันจะช่วยฉันได้ปะ นะพูดให้ฉันหน่อยนะ เดือดร้อนเขาอีกจนได้ คือไปถามหมอแบบนั้นมีหวังโดนหัวเราะใส่หน้าก็เท่านั้นเอง ถามหลักการแพทย์ไปเขียนนิยาย แถมยังให้เขาเนี่ยเป็นคนพูดให้ ฐานทัพช่วยอันดาหน่อยนะ เห็นแก่นักเขียนตัวเล็กๆตาดำๆสักคนนะ มือเรียวคว้าแขนเขย่าเบาๆ พลางกระพริบตาถี่ๆใส่ ชอบใช้เหลือเกินมุกนี้ แต่คนตัวสูงกว่าใช้นิ้วดันหัวของอันดาออกห่างตัว ไปคุยกับหมอเองฉันไม่เกี่ยว แหม เคยเจอกันครั้งเดียวฉันไม่กล้าขอหรอก อย่างเธอเนี่ยนะไม่กล้า เอาเข้าจริงน่าพูดจนหมอทันหาช่องแทรกไม่ทันมากกว่า หลอกด่ากันอีกแล้วนะ เอ้ย อันดาสะดุ้งโหยงรู้สึกเหมือนมีอะไรลอยเฉียดแขนเข้าไปด้วยความเร็วสูง สิ่งวัตถุพุ่งแหวกอากาศดังขึ้น และเพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นทรายบนพื้นก็กระจายตัวออกห่างไปไม่ถึงสองฟุต ฐานทัพคว้าร่างเล็กของอีกฝ่ายเข้ามาอยู่ในอ้อมแขนทันที วิ่ง อะไร ปืน ฮะ ไม่ทันให้อันดาได้ถามอะไร ฐานทัพก็ออกวิ่งทันทีอย่างที่บอกเขาไม่รู้ว่าคนร้ายซ่อนอยู่ที่ไหนแต่ที่แน่ๆพวกมันตามหาเขาเจอแล้วตอนนี้มีทางเดียวคือหนีให้พ้นจากการตามล่าไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนและมันคงไม่ใช่บ้านพักที่วังดาหลันด้วย วิ่งไปไหนอ่ะนายจะไปไหน วิ่งไปก่อน ไปทางโขดหินตรงนั้น มันจะได้ยิงตรงๆไม่ได้ ห่างออกไปเกือบห้าสิบเมตรเป็นแนวโขดหินขนาดใหญ่ที่พอจะหลบได้อย่างที่ฐานทัพบอกจริงๆทางไม่เรียบระวังหน่อย นำไปเลยไม่ต้องพูดมากฉันไหว อันดาวิ่งตามฐานทัพที่กุมมือเขาแน่น มันทั้งตกใจและกลัวแต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงได้รู้สึกว่าฐานทัพจะพาเขารอดไปจากสถานการณ์แบบนี้ได้เสียงลูกปืนแหวกอากาศเสียงลูกปืนแหวกอากาศไม่ได้ดังติดต่อกันรัวๆเหมือนอย่างที่จินตนาการเอาไว้ ดูเหมือนคนร้ายจะใช้ปืนเก็บเสียงและคงไม่อยากให้คนอื่นรับรู้การมีอยู่ของตัวเองเช่นกัน เสียงปืนดังเป็นนัดที่สองและครั้งนี้อันดาเห็นแรงปะทะบนโขดหินตรงหน้าได้อย่างชัดเจน มานี่ ร่างเล็กปลิวตามแรงดึงของคนมีสติกว่าฐานทัพพาเขาย่องผ่านหินก้อนใหญ่ไปอีกทางก่อนจะหยุดพลางยกนิ้วขึ้นแตะปาก แปลว่าห้ามพูดสินะอันดาพยักหน้ารับรู้ พอเห็นอีกฝ่ายทำท่าจะโผล่พ้นก้อนหินเพื่อดูลาดเลาอันดาก็รีบดึงเสื้อของฐานทัพไว้แน่น คนที่ผ่านประสบการณ์มามากกว่าหันกลับไปมองก่อนจะพยักหน้าอีกครั้งเพื่อบอกว่าไม่เป็นไร ฐานทัพชะโงกออกไปแค่แวบเดียวเขาก็รีบหลบที่หลังโขดหินเหมือนเดิมกวาดสายตามองทิศทางที่จดจำได้อย่างแม่นยำก่อนจะประเมินเส้นทางหลบหนีในใจ ทางนั้น เขาต้องพาอันดาไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อน แต่แววตาที่มองมาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดสัมผัสอ่อนโยนแตะลงที่ท้ายทอยของอันดาเบาๆพร้อมกับรอยยิ้มจาง มือที่ยื่นมาให้ดูใหญ่โตอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน อันดาวางมือของเขาลงบนมือข้างนั้นกุมกันไว้กระชับพอที่จะมั่นใจว่าจะไม่หลุดออกจากกัน แปลกไหมนะที่อันดารู้สึกปลอดภัยขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล ไปกัน เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่เจ็ดนะครับ โอ้โหโดนไล่ยิงอีกแกอะไรกันนี้ อุตส่าห์นั่งเรือข้ามเกาะมายังตามมาอีกอะเกินไปละ <laughs> ถ้าสนุกก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่เขียน Something Blue ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด